สวัสดีค่ะ เมื่อวานเราทำผัดมะเขือ ม่วงกับใบโหระพาไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำมะเขือทอดไข่ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าทำกันยังไงค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุดิบเรานะคะ ก็มีมะเขือม่วงค่ะพริกใหญ่ค่ะ ไข่ค่ะ3ฟองนะคะ
หั่นมะเขือกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะเราจะหั่นมะเขือนะคะ แบบนี้ค่ะตามขวางค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ในชามค่ะ ใช้ความหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ให้เขาเคลือบกับตัวมะเขือค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะผสมนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะกับน้ำเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะใช้ชุบตัวมะเขือเพื่อที่จะนำไปทอดนะคะ ให้เขามีความข้นนะคะ พอที่จะเคลือบตัวมะเขือได้ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ และเสร็จแล้วก็นำมะเขือค่ะ มาชุบกับตัวแป้งก็นำลงทอดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะค่อยๆกลับจนสุกค่ะ พอเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็นำขึ้นมาเลยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ เราจะเตรียมหั่นพริกใหญ่นะคะ โดยนำไส้ออกค่ะ หั่นยาวๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นขวางค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำพริกจินดานะคะ สีแดงค่ะ มาซอยละเอียดแบบนี้ค่ะ สำหรับตัวไข่ค่ะ เราก็นำแป้งทอดกรอบค่ะ ผสมกับไข่3ฟองค่ะ เตรียมที่จะทอดลงกระทะค่ะ เติมเกลือได้เล็กน้อยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนๆค่ะ นำมะเขือที่ทอดนะคะ ลงไป เรียงให้ทั่วไข่ค่ะ แล้วก็นำ พริกใหญ่นะคะ ที่เราซอยไว้โรยเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ อบไว้ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ก็จะได้มะเขือทอดไข่แบบนี้เลยค่ะ ลองไปหาทำกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำอาหารอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ